อ่ะเดี๋ยวนี้อ่ะหนูกินเลยลูกทั้งคำ
สองอันเลยเหรอ
สองเอ้าสองอันเลยสองใบ
แล้วต้องกินดอกอันนี้ไหม
คิสมิดอ
ไม่ดอกมาดอกไม่ต้องกินลูก
อันนี้หนูถือเป็นอันนี้เลยนะ
เออ
ไออะไรนะที่เกาหลีอะ ไอที่เคลือบเคลือบน้ำตาลอะ
เออขนมอันนี้ไงขนมสควิดเกม
เอ้ย
ขนมสควิดเกม เออ
พี่อ่านขึ้นโชว์ไหมคะอุ๊ยอ้าว หนูเบาสิ
เกิดแบบนี้ไม่ขึ้น
อ่ะ
ตัว
จบ
มีสะพายจบ พี่เฉลยเลยสะพายเป็นใคร
แล้วเลยมาเลย
Power Puff Girl
Power Puff Girl ค่ะพี่จ้างมา
จบ
อ่าไม่เชื่ออีก
แรงมาก
อ่าพี่เฉลยพี่ไม่รอเล่นแล้ว
เขาบอกให้กินดอกดาวเรืองได้นะ
กินได้จริงเหรอ
เอ้า
บอ
จบ
ได้จริงไหมเนี่ยมันเป็นดอกไม้ที่กินได้ปะ
กินไม่ได้
แล้วใครบอกว่ากินได้
ที่อย่างนี้เชื่อขึ้นมาเลยที่บอกว่าพี่อ่านขึ้นโชว์ไม่เชื่อ
งงงงแล้วฉันก็งง
มันซ้ำ พี่ไม่เล่นอะไรซ้ำๆอยู่แล้ว
เออกระถูก
โอเคถ้าอย่างนั้นไม่ซ้ำคือใคร
แม่ผม
ซ้ำ
สามค่ะ
<laughs> พี่เฉลยเลย
เออ
Taylor Swift
จบ
โอ้โห
เพิ่งกลับไปเลยหมาดๆที่นี่ด้วยที่นี่ด้วยใครคิมอะไร
อืม ที่นี่ด้วย คิมซูฮยอน
จบ
เขาขึ้น
เขาอยู่ห้องแต่งตัวนี้ด้วย
ถูก
นี่ได้มาแบบ
เต้นแล้วจะโดนคนหลังจิกหัวไหมไม่โดนนะคะมันก็ต้องมีการ enjoy
ไม่โดนแอร์หนาวไหมแอบหนาวอยู่นะหนาวนะหนาวนะ
หนาวนะเอาดีๆหนาวนะ หนาวนะ
อาจจะมีสักสอง layer คือหนึ่งเป็นเสื้อกล้ามข้างในแล้วก็แจ็คเก็ตนิดนึง
แจ็คเบาๆ
เออ